ไม่หล่อเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างเสน่ห์ได้ครับถ้ามีเสน่ห์เนี่ยเสน่ห์ชนะความหล่อซะอีกบางคนก็คิดว่าเฮ้ยจะต้องมีของแบรนด์เนมหรือเปล่าต้องรวยก่อนหรือเปล่านะจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องพึ่งสิ่งของพวกนั้นนะครับนี่จากประสบการณ์ตรงที่ผมเนี่ยเคยผ่านมาแล้วนะผมจะบอกให้ว่าวิธีสร้างเสน่ห์ที่แท้จริงเนี่ยข้อแรกที่คุณต้องมีเนี่ยคือความมั่นใจในตัวเองก่อนความภาคภูมิใจการมี self-esteem หรือการเคารพตัวเองก่อนนะครับเมื่อมั่นใจอ่ะคุณก็มีเสน่ห์ขึ้นอ่ะคุณจีบหญิงผู้หญิงเขาก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วรู้สึกปลอดภัยทำให้คุณเนี่ยจีบหญิงก็สำเร็จนะครับทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายขึ้นทีนี้ผมจะให้ไปสัก2ข้อแล้วกันอันนี้ผมเอามาจากหนังสือเสียงของผมนะครับเป็น audio book ชื่อว่าสั่งจิตเสกชีวิตคู่นะครับเป็นหนังสือที่โอ้โหดีมากผมให้ฟรีเลย2ข้อนะครับข้อแรกการแต่งกายครับถ้าคุณแต่งตัวที่ดูดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเคารพตัวเองมากขึ้นแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับและข้อที่2นะครับก็คือชมตัวเองครับการชมตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองแม้ว่าคุณทำอะไรสำเร็จเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแค่ตื่นเช้าทำงานเสร็จก่อนเวลาคุณก็ชมตัวเองด้วยครับว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยที่ทำงานได้เสร็จก่อนเวลา